ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ จังหวัดเพชรบุรีค่ะ
จังหวัดเล็กๆริมอ่าวไทยที่เต็มไปด้วยเรื่องราวและเสน่ห์ของสถาปัตยกรรมเก่าแก่ ทั้งวัดวาอาราม พระราชวังบนเขา และถ้ำที่มีแสงสวยงามลอดลงมาจากเพดาน
แสงลงมานะ ถ้าแบบมาแบบช่วงเที่ยงอะเริ่มเย็น
ครับพี่
ที่นี่ยังคงเก็บรักษากลิ่นอายของอดีตไว้ในทุกมุมเมือง ไม่ว่าจะเป็นตึกเก่าในย่านเมืองเก่า หรือวิถีชีวิตผู้คนที่เรียบง่าย นอกจากนี้ยังมีร้านอาหารระดับตำนานของเพชรบุรี ที่ดังไกลจนถูกนำไปเล่าในสารคดี Hidden Gem บน Netflix อีกด้วย แล้วทริปเพชรบุรีของเราจะพาไปเจออะไรบ้าง ตามไปชมพร้อมกันเลยค่ะ
สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ
ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ จังหวัดเพชรบุรีค่ะ อยู่กันที่พระนครคีรีนะคะ หรืออีกชื่อหนึ่งที่เขาเรียกกันว่าเขาวัง
ครับผม
ตอนนี้เรามีแขกรับเชิญของช่องเราด้วยค่ะ คือคุณวาลิตอฟค่ะ
สวัสดีครับ อยู่กับรายการของ Here We Go เขาวังที่เขาเรียกกันเนี่ยเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับผม
อ่า เดี๋ยวเราขึ้นไปดูข้างบนกัน มันจะสวยขนาดไหนจากวิวด้านบน แล้วลิงคือหยุมหัวแน่อะบอกเลย
ป้าผมป้าผมเอาเมกาโน่แก้วหนึ่งครับ เอาถามอะไรพี่อย่างหนึ่งเนี่ยที่เขามากันที่เนี่ยเขามาขออะไรกันบ้างครับพี่
ได้ได้ ส่วนใหญ่ก็จะมาเรื่องหน้าที่การงาน
อ
ก็
อืม
ืม
แล้วแต่คนครับแต่ละห้องในส่วนของตัวพระราชวังหรือว่าหรือว่าพิพิธภัณฑ์เนี่ยจะมีเจ้าที่อยู่ประจำสงสัยสอบถามเจ้าที่อย่างอ่าอย่างตรงนี้ผมประจำตรงนี้ก็จะเรียกว่าหอพิมานเพชรมเหตุก็คือจะไว้สำหรับเป็นห้องทรงศีลว่าเป็นหอพระส่วนพระองค์ที่รัชกาลที่สี่ทรงใช้
อ่า อ๋อ
ก็จะใช้ในการปฏิบัติธรรมอย่างเช่นวันนี้วันพระพระองค์ก็จะลงมาปฏิบัติธรรมตรงนี้แล้วก็ด้านในก็จะมีห้องเอาไว้สำหรับพักผ่อนเนี่ยรัชกาลที่สี่ทรงสร้างแต่ว่าเมื่อพระองค์สวรรคตรัชกาลที่ห้าได้เข้ามาใช้ปรับปรุงเอาไว้เป็นที่รับรองพระราชภัณฑุกะจตุคามเพศใช้สองรัชกาลอีกอย่างหนึ่งของตรงนี้มีความสำคัญคือนอกจากเป็นหอพระแล้วก็เขาเรียกว่าเอาไว้ทำพิธีโศกันคือพิธีโกนจุกครับ
อ่า
ครับ
เพราะว่าเด็กไทยในสมัยก่อนเห็นไหมครับเวลาดูรูป
อืม อ่ะหัวจุก
เขาจะไว้พวกจุกพวกแกะ
อ่ะ
ครับพี่
เวลาถึงอายุที่ต้องโกนก็ต้องทำมันโกนก็ตรงนี้ก็จะใช้โกนจุกของพระธิดาของรัชกาลที่สี่สอง
อืม
อื
พระองค์ก็
ครับผม
ม
จะมีพวกแท่นนะครับเอาไว้สำหรับปักฉัตรปักธง
ก่อนที่เราจะขึ้นไปชมบรรยากาศข้างบน เรามารู้จักเขาวังกันสักหน่อยดีกว่าค่ะ ก่อนที่จะเป็นเขาวังในทุกวันนี้ เมื่อก่อนชาวบ้านเรียกเขาลูกนี้ว่าเขาสมน จนเมื่อปีพศ สองพันสี่ร้อยสาม พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สี่ ได้มาสร้างพระราชวังขึ้นเพื่อใช้เป็นพระราชวังฤดูร้อน ไว้เป็นที่ประทับเวลาเสด็จมาที่เพชรบุรี และได้เปลี่ยนชื่อเป็นพระนครคีรีที่แปลว่า เมืองที่อยู่บนภูเขา ส่วนชื่อเขาวังเป็นชื่อที่คนที่นี่เรียกติดปากกันมาตั้งแต่สมัยก่อนค่ะ นอกจากพระราชวังแล้วยังมีพระธาตุจอมเพชร เจดีย์สีขาวคู่บ้านคู่เมืองของเพชรบุรี ตัวของเจดีย์ได้บรรจุพระบรมสารีริกธาตุไว้ข้างใน ทำให้เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ที่ชาวเพชรบุรีให้ความเคารพนับถือมาตลอด อีกทั้งยังเป็นจุดชมวิวที่สามารถมองเห็นตัวเมืองเพชรบุรีและทิวทัศน์รอบๆได้อย่างสวยงาม จนกลายเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่สำคัญมากแห่งหนึ่งของจังหวัดเพชรบุรีเลยค่ะ
ป้าผมถามหน่อยอันนี้มีลิงประมาณกี่ตัวถ้าอยู่ในเขาเนี่ยครับ
ลิงฝูงทั้งหมดเนี้ย
ใช่จำนวน ใช่ประมาณกี่ตัวครับ
มีประมาณร้อยกว่าตัว
ลิงมันมีมานานหรือยังครับเนี่ย
น่าจะมามีช่วงที่ว่า วังที่ว่าไม่ได้มีการดูแลแหละ ฝูงไอ้บึ้มอ่ะจ่าฝูงมันชื่อไอ้บึ้มแต่ว่าไอ้ไอ้บึ้มอ่ะไม่กลัวไม่กลัวหนังกระติก
ไอ้บึ้ม
ต้องไม้พร้อมอาวุธ
มันเคยกัดว่าป้า
กล้าเขาต้องเอาตำรวจมาวิสามันเลย
โอ้ย
ไม่งั้นไม่งั้นเที่ยวไม่ได้เมื่อก่อนเมื่อก่อนชุดชุดชุดที่ว่าไอ้ไอ้ไอ้หน่วยเป็นจ่าฝูงอ่ะ
ยิน
ตัวนั้นอ่ะแค่ผ่านร้านปลาแล้วตำรวจลุกเลย
โอ้
ใครอยากจะมาฟังประวัติลิงเจ็ดฝูงนะคะ ก็มาเจอคุณป้าได้ขายน้ำอยู่ที่ข้างพิพิธภัณฑ์
งานพิพิธภัณฑ์ นี่เราก็เข้าไปดูในข้างในแล้วเนาะครับเป็นพิพิธภัณฑ์นะก็จะมีที่นอนที่อยู่ของของท่านนะครับ
ของเครื่องใช้ต่างๆ เครื่องสังคโลก พวกเฟอร์นิเจอร์ที่เขายังแบบเก็บรักษาไว้อยู่จนถึงปัจจุบันนี้นะ
อืม อืม
ข้างในอ่ะเขาห้ามถ่าย
ครับ
อ่า เพราะว่าด้วยความที่เป็นของใช้ส่วนพระองค์ เขาก็เลยห้ามถ่าย
ครับ
เนี่ยคือหอดูดาว และวิวตรงนี้นะคะคุณผู้ชม จริงๆมันก็ชื่นใจนะ ความเหนื่อยก็หายไป ข้างหลังเราเนี่ย อันนี้คือเราสามารถเดินไปได้นะ แต่ว่าเนื่องด้วยเวลาที่จะต้องมีทำภารกิจต่อ เลยขอหยุดกันอยู่ที่หอดูดาว ต้องบอกก่อนว่าใครที่ไม่ใช่สายเดินอ่ะเขามีรถรางนะ
ใช่ อ่า
เออแล้วค่ารถรางไม่แพงด้วยนะแปดสิบบาท
ครับผม อ่า
เป็นไง
โอ้
ได้ชมทั่วโดยที่ไม่ต้องเดินเหนื่อย แต่ถ้าสำหรับใครที่เป็นสายเดินนะ ก็แนะนำไปกันต่อ
ลุย
ที่เนี่ยเขาเป็นบ้านของคหบดีเก่า ตั้งแต่ปี สองสี่สี่ศูนย์ ขึ้นชื่อว่าเป็นโรงแรมแห่งแรก
อ่าบุรี
ของจังหวัดเพชรบุรีโรงแรมชูชัย แล้วเขาก็ปรับเปลี่ยนมาเป็นร้านอาหาร
อ่า
ชื่อระเบียงริมน้ำและเป็นเกสต์เฮาส์ด้วยนะคุณที่เนี่ย
อืม
นี่ค่ะ นี่คือหน้าตาเมนูอาหารของเราที่เราสั่งมาในวันนี้ มีเมนูอะไรบ้างคะ
อือฮึ อย่างแรกเลยก็คือเนื้ออบเบียร์
อ่ะ
แกงเขียวหวาน
signature ป่ะ signature
ปลากายไส้ไข่เค็มด้วย
เออเขาสอดไส้ไข่เค็มเข้าไปในปลากายใช่ป่ะแกงตาลกุ้งสด
อ่า ถูกต้องแล้วมี น้ำพริกกุ้งสดเหมือนกันต้ม
ปลาดุกต้มโคล้ง
อ่า
เป็นไง ไข่เจียวเพชรบุรีค่ะ
อ่ามันจะมีแบบพวกเครื่องมีพริกมีอะไรพวกนี้ให้กินคู่กับแกง
อ่า อ่ะ
มันจะเข้ากันมาก
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่เราสั่งมาก็คือยำถั่วพูหมูสับไข่ตุ้ม
คุณจะลองอันไหนก่อน
ดิฉันก็ขอลอง signature ก่อน แกงเขียวหวานปลากายไข่เค็ม
กำลัง
คุณขาคุณดูแบบอันนี้เขานะ ดู
นี่ไงเห็นไหม
คือแบบ คือดูดิ ดูปลากายเขาดิ
ไม่ไม่เห็นไม่โอ้โอเค
คุณดู คุณดูเขา คุณดูไข่เค็มนะอื้อหือสอดไส้ตรงกึ่งกลาง
อืม เท้าเนี่ย เป็นไง
อืมปลากายเด้ง เนียนแบบไม่มีที่ติ
นี่เลยแกงตาล
อ่า
นี่แกงตาลกุ้งสดด้วยคือมาเพชรบุรีก็ต้องกินที่มันเกี่ยวกับลูกลูกตาล
เป็นไง
มันหนึบหนึบข้าวมันมีความหวานมันหนึบหนึบอืม จริงๆอ่ะ กินกับไข่เจียว แอบมี
เขาบอกว่าให้กินแบบนี้ใช่ป่ะ
แอบมีเผ็ดนะอย่างนั้นแหละ
เอ้ย ไข่เจียวโปะด้วยแกงตาลกุ้งสด
ฮึบเข้าไป
อืม
ยังไง
มันจะได้ความกรอบของไข่เจียว
ใช่
แล้วก็ความหนึบของเนื้อตาล
ฟูฟู
อืม
เห็นไหมหนึบหนึบน้ำตาล
เลิศเลิศเลิศ
นี่มามาเป็นตัว
โอ้โห
ยังไง ตัวเป็นถึงถึง
อืม
มาเป็น family นะ
รับรองค่ะ ใครมาเพชรบุรีบอกเลยว่าร้านเนี้ยห้ามพลาด
อืม
ระเบียงริมน้ำ ไปกินข้าว
ไป ลุย
ตอนนี้เราอยู่กันที่ร้านก๋วยเตี๋ยว ถือว่าเป็นร้านเด็ดในเพชรบุรี เตี๋ยวน้ำแดงของคนเพชรบุรีที่เขารู้จักกันดี
น้ำพุ
ทำไมถึงเรียกว่าก๋วยเตี๋ยวน้ำแดงรู้ป่ะ
ทำไมอ่ะ
คืออันเนี้ยมันเป็นซอสคล้ายๆแบบซอสพริก
จริงเหรอ
อ่า แล้วเขาอ่ะให้เทซอสเนี้ยลงในก๋วยเตี๋ยวเขาก็เลยเรียกว่าก๋วยเตี๋ยวน้ำแดง
อืมเอาพริก
ซึ่งที่ร้านเนี้ยจะบอกว่าในการทำซอสอ่ะเขายังใช้ของขึ้นชื่อของที่นี่ทำด้วยนะ
อ๋อ พริก พริกจริง
คือน้ำตาลโตนด ไม่ถ้าเกิดว่าคุณไม่กินเผ็ดอ่ะคุณก็ไม่จำเป็นต้องราดก็ได้นะ
อ่ะ
แต่ว่าถ้าไหนๆก็มาแล้วอ่ะ
อืม กินได้โหเรื่องนิดน้อย
จัดซิ เป็นไง
อืม
เป็นไง
เออมันเข้มข้นขึ้น
มันเลิศปะล่ะบอกแล้วว่ามันเลิศ
มันจะมีติดแบบเผ็ดนิดหน่อยชากำลังโก
จะบ้า อือหือ
อืมน้ำจิ้มอร่อย
อืม ใครที่มาเพชรบุรีต้องมาร้านนี้นะคะก๋วยเตี๋ยวน้ำแดงเจ๊กเม้งไปไปกิน
อืม
ตอนนี้เราอยู่กันที่ถ้ำเขาหลวงนะครับผมครับผม
จ้ะถือว่าเป็นจุด unseen อีกจุดหนึ่งของจังหวัดเพชรบุรี ถ้าใครมามันจะเป็นเหมือนแบบช่องเขาปะ
ใช่
ที่สามารถแบบมันมีแสงลอดลงมาด้วยแล้วก็ถ้าแนะนำนะคะ
ครับผม
ให้มาช่วงสายๆถึงเที่ยง
ครับผม
เพราะว่าแสงอ่ะจะส่องลอดถ้ำลงมา นี่เขาอยากถ่ายรูปครอบครัวเปล่าต๊อบถ่ายเขาหน่อยดิ
น่ารักอะ โอเค one two three just one
ชาวต่างชาติเขายังมาเที่ยวเขายังมาดูความ unseen ของบ้านเราเลยอะบ้านเรามันสวยอะมาเที่ยวเหอะจริงไปไปดูข้างล่างกัน ทุกคนเห็นแสงที่ตกกระทบพวกเราสองคนไหมคะเนี่ยคือแสงธรรมชาติที่ลอดผ่านช่องถ้ำลงมาข้างล่าง
ครับผม ครับ โอ้
ในถ้ำอ่ะเย็นเย็นมากคือไม่มีความร้อนเลย
ครับ อืม ได้
จริง
โอเค
ๆนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
อะระหะ สถูปเจดีย์ด้วยนะ
ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้คือสวยมากเลย
เลิศตรงเนี้ยคือเลิศมากแล้วแสงลงมานะถ้าแบบมาแบบช่วงเที่ยงนะเลิศเลยขึ้นได้นะคะเพราะมีรอยเท้าอยู่แล้วเฮ้ยคุณคุณเดินเข้ามาใช่ไหมถัดออกถัดมาจากพระนอน
work ครับพี่ อือฮึ
คุณจะได้เห็นวิวแบบนี้เลยค่ะมาชมความ unseen ของจังหวัดเพชรบุรีถ้าใครได้ผ่านมาแถวนี้จริง
ครับ ต้องมาดูด้วยตาตัวเองครับผมและ
มันต้องเห็นด้วยตาเนื้อเนาะเออ
ใช่มันต้องเห็นด้วยตาเนื้อมากกว่า
เที่ยงแล้วเนาะเที่ยงละ
ใช่เที่ยงแล้ว
เดี๋ยวเราไปหาอะไรกิน
ไปอันนี้เราเดินไปไหนกันเนี่ยพี่
เส้นทางมันดูแบบธรรมชาติเนาะมันดูแบบน่ากลัวไหมดูกูฝูไหมพี่กำลังพาต๊อบเดินไปกินข้าว
พี่มันไม่มีอะไรเลยพี่น้ำฟ้า
เดี๋ยวต๊อบต้องเข้าไปดูข้างในคือร้านเนี้ยมันเป็นร้านลับโคตรโคตรแต่จะบอกว่าร้านเนี้ยต้องโทรจองก่อนนะเออ
เชื่อเลยผมได้กินอาหารในโชยออกมาแล้วเลยพี่ผม
เห็นปะ อ่าอันนี้คือพนักงานต้อนรับ
อุ้ย
อันนี้คือพนักงานต้อนรับเรามาพูดถึงอาหารกันดีกว่า
ครับผม
อันนี้คือเมนูอะไรคะ คุณรู้ไหม
ผมรู้ครับเมื่อกี้ผมแอบดูมาแล้ว
อ่ะว่า อ่ะ
พี่คันย่าไข่อิกุระ
ปลาจาระเม็ดนึ่งซีอิ๊วค่ะ
อืม
เออแล้วนี่อีกอย่างหนึ่งที่เขาแนะนำก็คือไหลบัวผัดกุ้ง
โหตัวปลาน่ากินมาก ครับผม
อ่า ที่เราสั่งมาแซ่บๆหน่อย แซลมอนกุ้งสด แล้วก็นี่คือต้มแซ่บกระดูกอ่อน
อ่าฮะ และสุดท้ายนี่คืออะไรครับ
ส้มตำปูปลาร้าของของเจ๊เอง เราเริ่มชิมกันไหม พี่คันย่าอิคุระค่ะคุณ
อื้อหือ
เน้นๆ บอกเลย เน้นๆ
มันดูดิยังเยิ้มๆอยู่เลยอ่ะขอก่อนนะครับผม
ไปเลยน้อง
อื้อหือ
อื ม วาซาบิคือ
ขออนุญาตนะครับ
เอาเลยลูก
นี่จ้ะโอเคนะครับนี่
เป็นไง
อร่อยครับ
ขอชิมปลาจาระเม็ด
ได้เลยครับ
นี
เออ่
เป็นไงเนื้อปลาขาวๆ
อื้อหือ
ปลานุ่มละลายในปาก
ผมกินกุ้งอ่ะ
เออ มาดิเอาชน
ชน
เฮ้ย
อื้อหือ
อื้อหือ
อร่อยมาก
เลิศนะเมนูนี้กับแก้มอย่างนี้ เดี๋ยวขอไปกินข้าวก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะพาไปที่ต่อไปเรามารอชมกันว่าเราจะไปไหนกันต่อ ไปกินข้าว ทุกคนอาจจะสงสัยว่าเรามาสวนตาลทำไม
ใช่ผมก็สงสัยเหมือนกันครับพี่น้ำฟ้าว่าเรามาสวนตาลทำไม
คือเอาง่ายๆว่ามาเที่ยวสวนตาลเนี่ย คุณจะได้ทั้งขนมกลับไปทานที่บ้านแล้วด้านหน้ามีคาเฟ่นะจ๊ะ
อืม
ตอนนี้ในมือดิฉันอะคือสอยขนมมาแล้วสองอย่าง เพราะว่าน้ำตาลตก อันนี้คือทำจากยอดตาลนะคะ เป็นของเล่นแบบสมัยก่อนอะที่แบบว่าผู้เฒ่าผู้แก่เขาชอบแบบสานให้เด็กเล่นอย่างเงี้ย
โอเคครับเชื่อ
อันนี้งูกินเขียด
โอ้โหไหนอะเขียดอยู่ไหนครับ
เฮ้ย
เฮ้ย
เอาเอาไม่ออก
เอ้ย
เอ้า
เอาเอาไม่ออกเราต้องซื้อป่ะ พี่กันเอาออก ไม่มันมันแน่นกว่าเดิมนะเมื่อกี้ เฮ้ย
อันนั้นเป็นเตาอะไรอะครับ
อันนั้นคือเตาต้ม อุ้ย
โอ้โหอะไรนะครับพี่อะไรนะพี่นะอันนี้คืออะไรครับกระทะทองแดง
น้ำตาลสด
โห โหร้อนครับ
ลอดช่องกะทิน้ำตาลสดค่ะ อืม ร้อนๆ สดชื่น อันนี้คือคาเฟ่ค่ะคุณ หน้าสวนตาลลุงถนอม
ว่าตอนนี้เราอยู่กันที่บ้านไร่ผู้หวานนะครับ
นี่พนักงานต้อนรับ พนักงานต้อนรับของที่นี่ น้อง
อันนี้คือ
ครับผม
หนุมาน
หนุมาน
แก้วเนี้ย รวมของดีเมืองเพชรเอามาไว้ในแก้วเดียว
อ่า
เป็นไง
มีความเปรี้ยวแต่พอโดนเกลือรอบๆที่โรยเนี่ยรสชาติพอดีเลยครับอร่อย
เป๊ะ
อร่อยครับหนุมาน
ตัวเนี้ยใครมาแนะนำให้ลองนะ เปรี้ยวแต่พอแบบเกลือปลายอ่ะหืม
อะไรนะพี่
ลาเต้น้ำตาลสด
สด
อ่านี่คือวิธีการกินที่ถูกต้องนะคะ
อืมรสชาติมีความหวานแล้วก็มีกาแฟขึ้นมาแล้วต้องดู
เป็นไง แต่มันจะนัวนัว
นัวๆใช่ครับมีความนัวๆความหอม
นัวนัว อ่ามีความนัว
ของน้ำตาล
ความหอม
สด
เนี่ยเย็นละ เราจะพาคุณไปร้านดีร้านเด็ดประจำเมืองเพชร เจอกันมื้อดินเนอร์จ้ะ
ตอนนี้เราอยู่กันที่ไหนเนี่ยครับพี่ดิว
ร้านที่พี่อยากมาตั้งนานแล้วร้านชื่อว่าตาตือจิ้มเปรี้ยว
อ่ะ
พี่ดูซีรีส์มา
Netflix นี่แกชื่อเรื่องอะไรครับพี่
Hidden Gem ครับ
Hidden Gem ใช่ไหมอืม
สนุกไปลองดูกันนะ
เราตอนนี้เราอยู่กับตะตือนะครับผมตอนนี้ลุงแกกำลังทำนะครับผมใช่ครับทำเมนูอาหารให้เราได้ทานนะครับผมก็ถือว่าเป็นเกียรติมากๆเลยนะพี่ดิวเนาะ
ครับผม ใช่
ที่ว่าประสบการณ์ครั้งหนึ่งที่เรามานะที่ตรงนี้แล้วเราก็ได้กินฝีมือแกสักที
ใช่
ครับผมโอเค
รอมานาน
เดี๋ยวเราไปดูอาหารบนโต๊ะกันเดี๋ยวครับว่ามีอะไรบ้างโอเคไปเลย
บาย
จัดการเลยพี่
ได้
โอ้ยอันนี้ผมว่ากิน
อืมเป็นไง
นุ่ม
เชื่อเชื่อพี่เอาน้ำจิ้มตัดด้วย
หอมหวาน
ไปคนละแผ่น
อันนี้เป็นหมูสับนะครับผมหมูสับทอดนะครับผม
คนละแผ่นทอด
ผมว่าอันนี้กินกับน้ำจิ้มจิ้มเปรี้ยวเนี่ย
อ่า
ผมว่าตอบโจทย์ที่สุดละ
ลองดูลองโปะพริกซะ เป็นไง เต็มปากเต็มคำไหม
รสชาติที่เราทานไปนะ น้ำจิ้ม
อ่า
เป็นส่วนสำคัญเลยครับส่วนสำคัญมากๆเลยครับที่เรารู้สึกนะมันจะมีความเปรี้ยว
เห็นไหม อืม อืม
เป็นไงครับพี่รสชาติ
หมูอร่อยหมูอร่อย
อืม
มันจะเข้าเข้ากันคือเขาปรุงมาแล้ว
โอเคครับสำหรับใครอยากทานตะตือจิ้มเปรี้ยวนะครับเขาจะเริ่มทำประมาณหนึ่งทุ่มจะเป็นอาหารตามสั่งครับผมและแกก็จะปิดประมาณตีสองครับพี่ส่วน location นะครับจะดูใต้คลิปนี้เลยนะครับผมเดี๋ยวผมขอตัวไปทานดินเนอร์มื้อสุดพิเศษกับพี่ดิวก่อนแล้วกันนะแล้วก็เดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้ตอนเช้าครับไปก่อนนะครับ
อืม อืม อ่า ผม บาย
กินก่อนแล้วพี่ผมกินก่อนแล้วหิวมากเลยเนี่ย
ไปลุย
พี่จะพาต๊อปมากินข้าว
ครับผม
ก่อนที่เราจะกลับกรุงเทพกัน
ครับ
เป็นร้านต้อนรับแขกบ้านแขกเมืองของจังหวัดเพชรบุรี
อ๋อ ร้านนี้นะเจ๊
อ่า เดี๋ยวตามเราเข้าไปดูในร้านกัน
โอเค
ไป
ถ้าใครจะมานะเจ๊เนาะเจ๊นี่จองคิวไว้ก่อนต้องบุ๊กไว้ก่อนนะครับผมใช่ปะ
ต้องบุ๊กถ้าเป็นช่วงวันหยุดยาวหรือเสาร์อาทิตย์อย่างเงี้ย
ครับผม อืม
แนะนำว่าให้โทรก่อน
อาหารมาเยอะมากเลยเนี่ย
และนี่คือหน้าตาเมนูอาหารที่รังสรรค์มาให้
ห่อหมกขนมครกผมขอลองก่อนเลยได้ไหมเจ๊
ได้เอาสิขอแบบ
โอ้โหกลิ่นหอมมากเลยนะผมว่า
วัดขนมครกหน่อยนะจ๊ะ
อืม
อืม ที่เขาเคลมว่าเครื่องแกงไม่มีที่ติอ่ะไม่มีที่ติจริงๆ
ครับ
ผัดสามเหม็นคุณรู้ไหมว่าทำไมเขาถึงเรียกว่าผัดสามเหม็น
เพราะว่ามันเหม็นมีกลิ่นเหม็น
คือเขาเอาผักที่มีกลิ่น
อืม
ที่ขึ้นชื่อว่าเหม็น เอามาผัดรวมกัน
ครับผม อืมผัดรวมกันนะครับ
ในนี้เขาก็จะมีกระเทียมโทนสตอชะอมเขาจะมีความเผ็ดขึ้นมามันจะคล้ายๆผัดวุ้นเส้น
ครับผม อืม มีความเผ็ด อืม
แต่จะมีความเผ็ดขึ้นมาแล้วก็ได้กลิ่นความหอมของสามเหม็น
ใช่ครับ เย้
หืม
ผัดสามเหม็น
นี่ปลาสามรสนะคะคุณขาอ่ะต้องมาพร้อมข้าวแล้วล่ะกระพงสามรสอะ
ใช่ ขอเบิ้ลครับ
ถึงก็หอมเบิ้ล
ขอเบิ้ลครับ
อ่ะ
เอ้าเจ๊
จานเด็ดของเรามาแล้
มาแล้วมาแล้วผมขอดูหน่อยได้ไหมครับ
ว เป็นไง
อืม
กุ้งทอดซอสมะขามค่ะ
ไม่ได้มาแบบเล่นๆอยู่อะเจ๊
เอ อ
ไม่ได้มาแบบเล่นๆเลย
เราต้องมาแบบใหญ่ๆ
นี่คุณผู้ชมดูเลยใกล้ๆว่าเขาไม่ได้กรักมาให้เลยนะครับจัดเต็มแน่นอนเลยฮะ
จริง ซอสแบบฉ่ำๆ
ว้าว
แล้วกุ้งเขาไม่ได้ไซส์เล็กนะ
อืม
คุณดูก่อนคุณดูกุ้ง เขาไม่ได้มาแบบ
ตัวบาเริ่ม
เขามาให้ทั้งหัวนะถ้าพูดถึงอะนี่ค่ะคุณ
เจ๊
กุ้งทอดซอสมะขามเอ้ยมันต้องแบบฉ่ำๆใช่ป่ะมันต้องฉ่ำๆเอ
นี่ มันต้องฉ่ำๆมันต้องราดด้วยน้ำซอสด้วยผมว่านะ
อ
อืม
อืม ชอบตัวซอสอะ
มากมาก
ตัวซอสคือรสสำหรับใครที่หิวสามารถมาฝากท้องได้กับร้าน
อืม ป้าหยัน
ถูกต้อง
อาหารไทย
ร้านนี้เปิด สิบเอ็ดโมงถึงสี่ทุ่ม
และสำหรับใครนะครับที่ชอบคลิปนี้นะครับผม
ฝากกดติดตาม Here We Go ไว้ทุกช่องทางด้วยนะคะอี
ครับ
พี นี้พวกเราไปก่อนนะคะ เราเจอกัน อี พี หน้า